ปิดตาปู่ทิมน่าจะสองหมื่นบวกลบไหม
อยู่แต่ไม่ได้
ได้ครับไม่เป็นไรครับร้อยปีอย่างนี้น่าจะหมื่นหมื่นนิดหน่อยไหม
อืม
ใกล้เคียงไหม
ถ้าหมุนนิดหน่อยไม่ได้
อันนี้เท่าไหร่อันนี้เดี๋ยวผมแกะดูอันนี้ต้องเท่าไหร่ อันนี้น่าจะหย่อนหมื่นนิดนึงไหม
หย่อนหมื่นใช่ไหม
เออ
ขอหมื่นได้ไหม
ต้องหย่อนนิดนึง แปดพันห้าอะไรเงี้ย
นะคุณว่าลองลองรวบรวมตรงนี้ตรงนี้แม่
ก็นี่นี่เป็นงานทองแล้วงานทอง
เนี่ย อ๋อต้องแยก
ใช่ครับคือคุณอาอยากขายผมเป็นงานทองประเภทไหนก็
นะ อ๋อ
บอกผมได้เลยเดี๋ยวผมดำเนินการอันไหนแยกเก็บอันไหนอยากขายอันนี้เก็บได้เลย เนาะถ้าเกิดเกินราคาเก็บได้เลยเพราะว่าเป้า
คุณก็ตีให้สุดเท่าไหร่สุดเลย
แกะดูใกล้เคียงอย่างที่ผมบอกถ้าสองหมื่นบวกลบนิดหน่อยไม่ได้เก็บได้เลย
อ๋อ
เพราะผมตึงเปียแล้ว
แยกเลย
นี่ไงยิงเปอร์เซ็นต์เลยนะแล้วก็คำนวณมันออกมาเลย ได้เลยครับ เนาะ
อืม
คุณอาจะไปดูตอนยิงด้วยก็ได้คุณอาอยากให้หลอมก็ได้ได้หมดฮะได้ทุกอย่างเลยผมว่าสามสิบกว่าสี่สิบ
อืม
ใช่ครับมาโอเคอย่างนั้นผมแกะกรอบเนาะโอเคเดี๋ยวผมอันนี้
อืมไอ้นั่นอ่ะแกะก็แกะ พวกพวกนี้คุณพจน์ไม่เล่นเลยใช่ไหม ดูแล้ว
เดี๋ยวผมไล่อีกทีนึง
อันนี้อันนี้น่าจะเป็นปู่ทวด
วัดประสาท
วัดประสาท
ถามว่าอย่างนี้ขายได้ไหมก็ขายได้อยู่แล้ว
อ๋ออันนี้ไอ้สองสี่อันนี้
เนาะปีสองสี่แต่อย่างนี้ก็หลักพัน
เอออันนี้ก็อะไรนะเออพระช่องลมอ่ะอันนี้
วัด อืม ใช่ไหม
อันนี้พิมพ์ยังคมชัดอยู่เดี๋ยว
ครับ มา
ดูออก
ใช่ครับมาเดี๋ยวอย่างนั้นผมแยกก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะได้ไม่งงเนาะ
เออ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 
มาอย่างนั้นเดี๋ยวผมแกะดูก่อน อันนี้ใกล้เคียงมาให้ผมแกะดูไหม
อ่าอ่า
โอเคมาเดี๋ยวผมแกะดูนะนี่อันนี้ห่วงผมแยกมาเลยนะ
ครับครับครับ
ชุดนี้ผมซื้อหกพันนะครับ
ผมอ่า
ใช่ครับนะเพราะเป็นย่อยเลยนะครับแต่ร้อยปีเนี่ยเอ่อกับตลับเนี่ยจริงๆอันนี้มันมีกระเทาะด้วย
ไม่เป็นไร ครับ หน่อยเดียว
ผมผมขออนุญาตเอาหนึ่งหมื่นนะครับ
หนึ่งหมื่น
อืมเพราะว่าอันนี้ใกล้เคียงมาใช่ครับใช่ครับ
กับกับตลับด้วยใช่ไหม อ๋อ
นะครับ เนาะ เสียดายนะ
ไม่เป็นไรครับ
นะครับ
แล้วแต่คุณพจน์จะให้เลยครับ
โอ้ผมก็พยายามเต็มที่แล้วครับ
ไม่เป็นไรครับ
ผมบอกให้เลยสองหมื่นเนี่ยสูง
อืม
สูงสูงมากเพราะว่าขาเขาแตก
อ๋อ
ครับ
คือมันแตกแตกในบล็อกนะ
ใช่ครับมันปั๊มแล้วมันย่นย่นนะครับใช่ครับใช่ครับผมซื้อองค์หนึ่งพันกว่าบาทเนี่ยใกล้เคียงกัน
นะมันแตก ใช่ใช่มันแตกในบล็อก ครับ
นะครับส่วนตรงนี้ผมขออนุญาตเอาสักเจ็ดพันนะครับ
เฉพาะเฉพาะเฉพาะ
นะครับ เฉพาะส่วนตรงนี้ครับ
อ๋อ
เนี่ยครับเฉพาะส่วนตรงนี้
เจ็ดพัน
ใช่ครับ นะครับ
ครับ
ตอนนี้มีกรอบทองเนี่ยสามแสนสี่หมื่นสามพันหกร้อยนี่นะครับแล้วก็มีพระนะครับหนึ่งแสนสามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด
ครับ เฉพาะพระองค์นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับถูกต้องแล้วก็มีเอ่อหลวงปู่โต๊ะแปดพันห้านะครับหลวงพ่อโต๊ะหกพันนะครับ
ครับ
นะพ่อโสธรเดี๋ยวนะ
ต้องเอาต้องเอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เดี๋ยวเออ
ได้ครับใช่ครับนี่นะครับแล้วก็ร้อยปีนะครับ
ร้อยปี
ใช่ครับนะหมื่นหนึ่ง
ครับ
นะครับปิดตานี่สองหมื่นนะครับ
ครับ
เนาะจตุคามผมขออนุญาตเก้าพันนะครับ
<laughs> ได้ครับ
นะครับแล้วก็เสือเสือหมื่นหนึ่งนะครับ
ได้ครับ
นะแล้วก็ชุดย่อยนี่เจ็ดพัน
ครับ
นะครับนะครับเนาะ
ได้ครับ
อันอันนี้คือชุดย่อยนี้นะครับหกพันนะครับ
อ่าอ่าใช่
นะหกพัน
ครับ
นี่นะครับแล้วอันนี้เอ่อพ่อโสธรนี่สามพันนะครับ
อืม
ห้าแสนห้าหมื่นหกพันแปดร้อยหกสิบหกนะครับ
ได้ครับ
เอาเงินสดไหมหรือว่าโอนไหม
เอาเงินสดเท่าไหร่
ขอขอเงินสดหมื่นหนึ่ง
โอเคโอนดีกว่าโอเคครับได้ครับ
เงินสด
เดี๋ยวนั้นหักครับ มือหนึ่งอ่ะ ได้ครับ โอนโอนตัง อ่ามา เจกเอ่อกด
เดี๋ยวดูใช่ไหมดู
ใช่ครับ
ดูบัญชี
ครับดีครับ มีอะไรก็เชิญนะเจกนะเอาเบอร์นำบัตรไปดีกว่าเดี๋ยวจะได้เผื่อมีอะไรโทรประสานได้นะครับ